ครับผมสวัสดีครับก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่าพี่น้อง <laughs> นี่ครับโอ้ยเอ็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับผมเดี๋ยวสิเบิ่งเอ็นเด้อพี่น้องโอ้ย เอ็นใหญ่ๆเลยครับ หลอดลมปอด นี่มีแต่พวกเอ็นครับผมหลอด นี่ หลังจากเขาต้มน้ำครับผมทางนี้เด้อเป็นก๋วย เดี๋ยวค่อยสิมาตักอันนี้ออกพี่น้องนี่ครับต้มน้ำทิ้งไว้ก่อนเนาะ แล้วเขาค่อยมาใส่ก๋วยเตี๋ยวครับผมเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไม่ค่อยบ่เป็นมันพี่น้องบ่เป็นไข่เป็นมันเนาะ โอ้แนมเห็นบ่เนาะพี่น้อง นี่ครับหอมๆเลย ใส่เลือดงัวลงไปนำพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาทาพวกนี้ออกนำ ทาเครื่องหอมเครื่องหยังออกเบิ่งสีน้ำข้นๆเลยครับ เห็นบ่เนาะพี่น้อง สีน้ำใส่เลือดใส่เห็ดนำพี่น้องเพิ่มความหอมแล้วก็ใบเตยครับผมเครื่อง ปรุงธรรมดาแหละครับ นี่เดี๋ยวเราสิมาซอยครับผมเอ้ยซาวไว้ซาวออกแล้วก็ ใส่เครื่องต้มเฮาลงไปครับผมแล้วค่อยสิซาวขึ้น มาซอยเนาะให้มันหอมในเครื่องต้มครับผมพวกที่ว่าเฮาต้มไว้แล้ว ให้กลิ่นมันเข้าไปในนี่ครับผมเพราะว่าเฮาต้มต้มเปื่อยเรียบร้อยพี่น้องแค่เอามาใส่จักหน่อยครับจัก สิบ สิบห้านาทีแล้วค่อยเอาออกมาซอยครับผม เดี๋ยวมาซาวพวกไอ้นี่ออกก่อนพี่น้อง เครื่องที่ว่าผมใส่ลงไปเนาะ นี่ นี่ครับเดี๋ยวสิมาซาวออกจังซี่เลย นี่ เสียไว้แต่น้ำครับผมความหอมความหยังมันออกเรียบร้อยแล้วนี่ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวสิมาเฮ็ดก่อนพี่น้อง <laughs> นี่ครับเดี๋ยวสิมาตุ๋นเพิ่มความหอมให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังครับผม แล้วเราก็สิซาวออกใบซอยแล้วก็ใส่ลูกชิ้นแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเบิ่งสีสันพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่าครับ ต้มอยู่ข้างนอกอากาศเย็นๆเลยอากาศหนาวเราก็เลยเฮ็ด ต้มก๋วยเตี๋ยวครับผม นี่ครับทางกับเครื่องปรุงข้างในครับผมผักก็เริ่มแช่เย็นอันนี้แล้วแต่ว่าก็หอมอยู่พี่น้อง เส้นก็ลวกแล้ว เดี๋ยวเป็นเนื้อลวกครับผมแล้วก็ตับนี่ ตับเดี๋ยวสิมาซอยลวกคือกัน นะครับเรียบร้อยเดี๋ยวสิมาซอยเลยครับพวกนี้ ก๋วยเตี๋ยว เอ็นตุ๋นครับผมเอ็นตุ๋นเครื่องในตุ๋นด้วยกากหมูครับผม ตับลวก ผักเขาเหี่ยวแล้วเข้าตู้ เนื้อลวกครับผมนี่ จัดเต็มเลย ย้ายเข้ามาข้างในแล้วพี่น้องน้ำซุปเรา เบิ่งทีละสีสันครับ ใส่เลือดลงไปน้ำสุดยอดเลยพี่น้อง เดี๋ยวมาซอยเนี่ยพร้อมเสิร์ฟครับผมซอยเอ็นซอยอย่างใส่ อันนี้เลย นะครับ เอ็นอยู่ๆเลยหมอล้างมือมาไหม เดี๋ยวเนื้อเอ็นนี่เนื้อ
แม่ไม่บอกให้มา
ตกแล้ว เบิ่งเด้อพี่น้องเอ็นแก้วครับผมเอาตอนใหญ่ๆเลยเนาะ นี่ โอ้คนใดบ่ล่ะ <laughs> เนี่ยละสิใส่ตัวใดถ้วยใด
พี่ โอ้จะแม่นเพิ่น เธอคิดฮอดฉันบ่สุชี
มีแต่เอ็นเด้อพี่น้องนี่ ใส่เอ็นเลย
ข้าสวดข้าสวด ข้าสวด บ่ได้มาดอก
เนี่ยเดี๋ยวสิมาใส่ปอดน้ำพี่น้อง อืม เอาเป็นปอดเป็นอันนี้อัน เอาบ่นี่ปอด
เบิดก็คือบ่เอา มันก็สิคบกัน จะเอาเอ็นเอง
มันสิคนบ่ได้
อืมทำมันบ่ล่ะ
บ้าวะ นี่ได้เอ็นเด่น เอ็นกับปอดกับหลอดลม ไปเฮ็ดเอาเถอะไหม
พอ ก็กินอยู่เฮือน
นะครับ หน้าตาเอาปรุงให้เราไหม นะเด้อพี่น้องแซ่บๆคนละถ้วยคนละจานครับส่งได้บ่เนาะ ทางแค่หมอใหญ่เลยบาดนี้ดู ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆเจ้าเก่าครับกากหมูน่าเสียไปใส่ทีหลัง
ใส่เรือแล้วมันจะบอกชอบบอก
ใช่ใช่แล้ว
นะพี่น้องเรื่องสีสันครับ นะครับ
ขายยังบ่ได้ใส่
ใส่พริกเลย พริกใส่แล้วน้ำตาลใส่แล้วนี่เดี๋ยวพวกนี้ใส่หมดแล้วบ่
ใช่เบิดแล้ว
ใส่แล้ว
ชิมเบิ่งเอา
น้ำตาลครับ
อืม
นี่
แล้วที่ซอสอันนี้
สมสายชูครับผม
ซอสพริกเบิด
ตอนนั้นท่านได้ใส่ได้น้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำปลา
ห่วยห่วย
ขาดบ่ได้พริกเผาพี่น้อง
ลองได้
อืม
โอ้จะลงลายแต่หามไป กินได้บ่น้องบาด
ตักออกดิ ต้นหอมตกแต่งหน้าอีกจักน้อยครับผม ไปเลยบานพร้อมตัก ได้เป็นถ้วยจีโน่ครับผม เบิ่งสีสันน้ำที่เราพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยพวก เจ้าเก่าครับผมบางคันก็ตักไปถ้วยหนึ่งแล้ว <laughs> เอ้ย นะครับ ลูกชิ้นจากสี่ลูกเนาะ ใส่เลย นะครับเดี๋ยวก็มาเอาไปดอกหมอหนึ่ง เอ็นพี่น้อง เข้มข้นเลยครับ นะครับแซ่บๆในกันคุณ เรื่องของจิโน่กากหมูครับผม
น่ารัก
นะครับ คนใดบ่เนาะพี่น้อง <laughs> ยิ้มหอดมืออื่น น้ำเข้มข้นแห้งใส่เลือดงัวนำ ตำรากผักชีใส่แล้วก็กระเทียม พริกไทยครับผมตำใส่ หัวหอม ดอกเคียงอันนี้อันพวกใหม่หอมใหม่อันนี้อัน โอ้ยแซ่บแล้วมาครับ มาครับพี่น้องแซ่บๆ
ใช่ไหม
อืม เรื่องเป็นกากหมูครับ
อร่อยไหม
อืม
กินไม่หมดแน่นอน
กระดูกข้ออ่อนเนาะ
เป็นหยังคือคัน
กระดูกอ่อน
มันคันเหรอ
อืม
กินก่อนหมู่แล้วเบิดกะละมังเลยมัน บอลอะไรวันนี้
ไม่มี
วันนี้ไม่มีบอลเนาะไม่มี
ข่าวที่คนไทยตกทะเลมาแล้ว
เห็นเลยบ่
หืม
เห็นไหม
เราเห็นมั้ย
มาแล้ว
เห็นแล้ว ใช่ไหม
อืม
ได้ไหม
หืม
ไม่รู้ ไม่ได้ดู
เนี่ย
ยังไม่เห็นคน
เดี๋ยวยังไม่เห็นคนแต่มันมาแล้ว
อืม
เขาแจ้งแล้วใช่ไหม
เดี๋ยว
เขาเปิดข่าวแล้ว
เขาบอกที่ดูกล้องวงจรปิด
อืม คนที่โรงเรียนไม่ถามเหรอ
เขามีลูกสามคนเหรอ
คนที่โรงเรียนไม่ถามเลยเขาไม่ถามจิโน่ว่าใช่ญาติเธอไหม
คุณครูถาม
อ๋อ
ฮะว่าเป็นญาติปะ
อ่าฮะ ไม่ตอบว่าไม่ไม่รู้ เขาเป็นคนกรินตาวิกเหรอ
คนละคนละจังหวัดบอกเขาจบ
ตอนก็มีข่าวอ้ายเพิ่นได้ ตกเรือพี่น้อง
แม่ก็ว่าให้เอาเปียมาห่อกินห่อแน่นบาหรอก
จักตกเรือหรือฆาตกรรมกันดอกอยู่ในเรือหาสาเหตุบ่ทันเห็นหาคนบ่ทันเจอ มื้อนี้มื้อที่สี่บ่ หรือมื้อที่สามตั้งแต่วันอาทิตย์พู้น
คงจะวันเสาร์
คุณครูรู้จักเขาอยู่
จักว่าข่าวอยู่ไทยก็อาจสิเอาไปออกครับ คิดว่า เพราะอยู่นี่กำลังเปิดข่าวเพราะว่าเขาสิรายงานแต่
คุณครูรู้จักเขาอยู่
อ่าฮะ
พี่น้อง
คุณครูรู้จักเขา
แต่อ้ายตกปลาในกันกับผมเนี่ย แต่สันนิษฐานไว้น่าสิบ่ได้ตกเรือน่าสิฆ่ากัน
มันติดตกได้ไง
ในเรือเพราะว่าเลาเฮ็ดงานมานี่สิบกว่าปีแล้วได้เป็นหัวหน้าเป็นหยังนะอาจแย่งชิงกันก็ได้ แต่พวกในเรือเขาปิดข่าวบ่มีคนไทยอยู่หั้น
โอ้กินไม่หมดพี่น้อง
เป็นหยังรีบ
อืม
นะ เนี่ย เออเป็นอะไร
ไม่หมดด้วย
นี่ครับเอ็นเกี่ยวเด้งๆเลย
เว้ย แล้วพันนี่อย่างบัดเนาะเนาะ
จิโน่ได้เอ็นมันบ่
อืม
เอ็นตัวนุ่มๆนะ
ไป
ของจีโน่แหละป้าปิดได้เอาใส่ให้บ่
ไปเลย
โอ้กินไม่หมดด้วยพอแล้ว
ตอนนี้ใส่ คอปเตอร์ลำหนึ่งแล้วก็เรือใหญ่ห้าลำ ออกตามหาอยู่กลางทะเล
หกลำ
หกลำบ่
อือฮึ
ไม่เจอ
คอปเตอร์เขาเป็นสิบลำ
บ่
หกลำ
ตอนแรกลำหนึ่งเนี่ยล่ะเอามาอีก
แล้วเขาต้องทวงไหนทวงเล็กทวงหน้าหมดแล้วเนาะ
อืม
ตัวขี้หินนะ
คนคนยังวิยังไม่รอดเลย
แต่ว่าเขาแต่ว่าคันมันทวงแถทวงใต้น้ำแถเขาก็ตามเห็นเพราะว่า มันสิคือสารคดีมันสิมีกล้องถ่ายใต้น้ำ
เรือดำน้ำ
มีเหรอ
อือฮึ
เขาเอาเรือดำน้ำลง
เรือดำน้ำไง
ลงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เขายังไม่บอกผลว่าเห็นหรือไม่เห็น
แต่หากบ่ทันเห็นจุด บ่รู้จุด
เป็นเพื่อนคุณครู
หืม
เขาเป็นเพื่อนคุณครู
แฟนเขาบอก
ไหนเพื่อน
เพื่อน
ก็ถามว่าแฟนเขาเป็นบ่ เขาก็รู้จากป้าปีป้าปีหัดตีเบ็ดให้เขาอยู่ จะขอให้ปาฏิหาริย์แหละพี่น้องมีบ่มีบ่ฮู้แต่ว่าอากาศเย็นแฮงข้างนอกนี่บ่แม่นถอดเสื้อบ่ถึงชั่วโมง เรียบร้อยเลยเย็นแฮง เรื่องอยู่ในน้ำทะเลแฮงเออ บ่อยากคิดเลย
ถ้าถ้ามีคนอยู่ตรงนั้นเขาก็โทรหาตำรวจแล้ว
ไม่มีไงอยู่กลางทะเล
น้าไม่เจอหรอก
เดี๋ยวคนที่อยู่ในเรือไหม
อืม หน้าข่าวไทยสิเอาไปออกอีกบ่โดนดอกพี่น้องแรงงาน ต่างประเทศคนไทย หรือว่าไอ้นี่เป็นหัวหน้าไอ้นี่ซ้ำหัวหน้าประมงซ้ำ พอเราเฮ็ดงานโดน
กินไม่หมดเว้ย เสร็จเลย
ใส่พริกก็เยอะ
ตัวไหน
เยอะอะไรนิดเดียวเอง
ทีมของป้าปิดอ่ะ นอนแล้ว ตอนเห็นแต่หูฟังแล้วก็ รองเท้าน่าสิคันอันนี้กันอีหลีก็น่าสิฟาดรองเท้าลง
หืม เขาเก็บไปเป็นหลักฐาน
อือฮึ
เขาเก็บไว้เพราะว่า
เอาคืออิ่มบัดนี้ อืม ไม่ได้ห่อบัดนี้
ป๊อปปี้นั่นแหละต้องระวังชอบไปตกปลา
หือ ปีตกปลาป้าปีก็มีมีดเนี่ย ไม่ ทำปลา
อ๋อติดหมวกหย่อย
เขาอันนี้แล้วเหรอ ได้คุณครูบอกว่า วันนี้เมียเขากับลูกไปโบสถ์
ฮะ
ตัวเข้าไปตั้งแต่วันแรก
อ่า
เอาแล้วไปบวช
คนหูจักกันแบบว่าป้ากันกินเหล้าเนี่ย
อืมเขาเป็นคนไอซ์แลนด์บ่
อือฮึ
คือเผ็ดน้ำเหลาอ่ะ
เคยกินเผาหลาย
อิ่มแล้ว
แล้วมาสากันผมอยู่ประมาณสองปีสามปีเพราะว่าเบากันอยู่ช่วงตกมา เดี๋ยวผมมาก่อนสองสามปีอะ ก็คืออยู่สิบเจ็ดปีนี่แหละแล้วมา สิบเจ็ดเขาสิบแปด
อิ่มแล้ว
บ่เบิด
อิ่ม เออ
เหือใช้ถ้วยห้าบาท
อยากชี้หน้าเด้ จัดการเลยไปเลยเหอะจัดการอืม
เอาละ
โอ้ยเผ็ดแบบ คือเผ็ดว่ะ
ฮะ อากาศหนาวๆเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวหอนๆครับ วันเสาร์เนี่ยก็ติดลบหกคุณเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวก่อน
หนาโจ๊กเป็นน้ำแข็งหมดเลย
ก๋วยเตี๋ยว
กันไปส่วนข้างนอกมาได้ถึง หานาทีเย็นเลยเด็กก๋วยเตี๋ยว
ลองดิล่ะ
ว่างเย็น
เผ็ดว่ะแสบคอเด้อ
อืม เอาพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ไปซ้ำครับเดี๋ยวมาคุ้มมาให้หมดสามสี่ตอน นะครับ เออสุดยอดเราคุ้มให้หมดครับผมเดี๋ยว กากหมูนี่คือสุบหมดดอกยำเล่นซื่อๆโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่าแซ่บคือเก่าพี่น้อง